เมื่อจุดหมายของทุกทุกคนเหมือนกัน คือวันที่ตามความฝัน
ในนามของกรมพละศึกษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นองค์กรหลักที่ จะช่วยในการเป็นพี่เลี้ยงนะครับให้กับจังหวัดเชียงรายได้จัดการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของบุคลากร เรื่องผู้ตัดสิน เรื่องสนาม เรื่องอุปกรณ์ต่างๆ อันนี้สิ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยทางกรมพละศึกษาจะเป็นผู้ดูแล แต่ต้องขอบคุณทางจังหวัดด้วยที่ มีงบประมาณบางส่วนนะครับที่จะมาช่วยสนับสนุนในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย เพราะนั้นอยากจะเชิญชวน พี่น้องจังหวัดใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ทั่วประเทศ แล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะครับ ให้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพกับกรมพละศึกษาในการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบหก เชียงรายเกมนะครับ แล้วก็ผมเชื่อมั่นว่า จังหวัดเชียงรายนั้นมีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มีความพร้อมในด้านของกีฬา แล้วก็จัดการแข่งขัน แล้วก็เป็นเจ้าภาพได้ไม่แพ้จังหวัดไหนในประเทศไทยครับ
จังหวัดเชียงรายมีความพร้อมมีศักยภาพทั้งด้านงบประมาณและสถานที่ต่างๆในการจัดแข่งขันกีฬาในทุกประเภทกีฬาครับ ต้องขออนุญาตเรียนว่าจังหวัดเชียงรายเนี่ยวันนี้เป็น ในช่วงฤดูกาลที่แข่งขันช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่อากาศเย็นสบายดีมากหรือว่าเราจะเปิดแอร์ต้อนรับท่านที่จะเข้าไปเที่ยว ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายในช่วงนั้นทั้งจังหวัดนะครับเช่นปีนี้ซึ่งอากาศจะดีมากเหมาะสมกับการที่ไปแข่งขันกีฬาการเข้าไปท่องเที่ยวนะครับระบบเส้นทางโลจิสติกวันนี้เราได้รับการพัฒนาให้ปรับปรุงเนื่องจากว่าสอดคล้องกับการที่เราได้เปิดสะพานมิตรภาพแห่งที่สี่นะครับที่อำเภอเชียงของสามารถเชื่อมโยงข้ามไปยังประเทศลาวและก็ไปถึงชายแดนตอนใต้ของจีนได้อย่างดียิ่งนะสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงรายเรามีมากมายที่จะให้ท่านผู้ที่ไปเยือนไป เชียร์กีฬาไปแข่งขันกีฬาร่วมชมไปท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นดินแดนเหนือสุดยอดในสยามชายแดนสามแผ่นดินถิ่นวัฒนธรรมล้านนาแล้วมีความล้ำค่าขององค์พระธาตุเจ้าดอยตุงขอเชิญชวนครับ
จังหวัดเชียงรายของเราก็มีความพร้อมในการที่จะรองรับนักกีฬา จำนวน หนึ่งหมื่น คนที่จะมาเยี่ยมเยียนเชียงรายของเรานะครับ มีทั้งหมด สามสิบสี่ ชนิดกีฬานะครับ ชาวจังหวัดเชียงรายพร้อมรับมาร่วมการแข่งขันนะครับ อย่างมีความสุขในการแข่งขันครั้งนี้ครับ เชิญเชิญนะครับ
ประสบการณ์ ดีน่าจดจำมากมายสู่แดนสวรรค์เชียงรายแดนไกลต้องมนต์ก่อเกิดพลังแรงใจให้กับคนทุกคนที่แข่งขัน ไม่ว่าชนะหรือแพ้เราไม่ลืมสามัคคีเกียรติและศักดิ์ศรีเรามีเสมอทั่วกันให้การกีฬานำพาเราก้าวไกลด้วยกันสู่จุดหมาย เชียงรายเกม